Rabbit shopping เพื่อนซี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ปัญหาของตานะคะ เวลาไปตลาดก็เจอมลพิษ ทำให้เกิดริ้วรอย เราก็ไม่มั่นใจ
ปัญหาริ้วรอยที่ก๊อฟเจอในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นรอยตีนกา ร่องแก้ม ฝ้ากระ จุดด่างดำ มาหมดเลยค่ะ
มาเลยจ้า วันนี้เราอยู่กับดีว่าไฮเดชั่นเซรั่มเซรั่มสำหรับคุณป้าหน้าตึงพี่ป้านาอาที่กำลังที่อยากจะบำรุงผิวหน้าบอกได้คำเดียวว่าบำรุงเหนือกว่าเซรั่มทั่วไปถึงหนึ่งร้อยเท่า
โอ้โห บอกเลยนะคะว่าเขามีการประสานตัวไฮยาถึง แปด ชนิดเลยจ้า ทรงพลังให้คุณแม่ให้คุณป้าสวยแบบสมวัยสำหรับวัย ห้าสิบ บวกบวกได้เลย
อย่าให้ใครมาเรียกเราเรียกป้าเรียกลุงช่วยดึงหน้าตึงลดริ้วรอยหน้าฉ่ำวาวต้องยกให้ดีว่าไฮเดชั่นเซรั่มเซรั่มคุณป้าหน้าตึง
โอ้โห คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว แล้วเซตนี้บอกเลยรับประกันเห็นผลภายใน เจ็ด วันจ้า เซรั่มดีว่าไฮยา เซรั่มคุณป้าหน้าตึง เป็นตัวช่วยที่จะตอบโจทย์ปัญหาผิวหน้า ฟื้นฟูพร้อมบำรุงไปด้วยในตัว ช่วยแก้ปัญหาเรื่องริ้วรอย โดยเฉพาะสาวใหญ่วัย ห้าสิบ บวก ด้วยริ้วรอยแห่งวัยและปัจจัยภายนอก ด้วยสารสกัดที่นำเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะช่วยเติมเต็มทำให้ผิวที่มีริ้วรอยและดูตื้นขึ้น และที่สำคัญเขามีตัวไฮยาเข้มข้นถึง แปด โมเลกุล ถูกใจใช่เลย ตอบโจทย์แน่นอนสำหรับคุณป้าที่อยากจะหน้าตึง
พอดีมีเพื่อนแนะนำค่ะ เซรั่มตัวนี้ค่ะ เซรั่มคุณป้าหน้าตึง ตาใช้มาแล้วนะคะ หนึ่งอาทิตย์ เห็นผลอย่างได้ชัดเลยค่ะ หน้าดูเด้งขึ้น ริ้วรอยดูจางลง มีความนุ่มฟู ตาขอแนะนำค่ะ รับรองใช้แล้วต้องติดใจค่ะ เพราะว่าหน้าเราจะสวยใสและก็เด้งเหมือนสาวๆเลยค่ะ
ภายในสองสัปดาห์ที่ก๊อฟได้ใช้ดีว่าไฮยาเซรั่มรู้สึกได้เลยค่ะว่าผิวหน้าเนียนนุ่มชุ่มชื่น ฟูอิ่มน้ำริ้วรอยต่างๆดูตื้นขึ้นตอนนี้ก๊อฟเจอแล้วค่ะตัวช่วยที่ดีที่สุดทำให้ก๊อฟไม่เปลี่ยนใจแน่นอนค่ะ
วันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษคุ้มเกินคุ้มผิวสวยหน้าใสตึงสมวัย ฝากแม่แม่พ่อพ่อรุ่นใหญ่กัน ดีว่าไฮยาเซรั่มคุณป้าหน้าตึงปกติ หนึ่ง ขวดราคา หกร้อยเก้าสิบ บาท ขนาด สามสิบมิลลิลิตร วันนี้ซื้อ สอง ขวด แถมฟรีไปเลย สาม ขวด หากโทรมาในรายการสดตอนนี้รับเพิ่มกับดีว่าสบู่สมุนไพรนางพญาอีก สาม ก้อน มูลค่าก้อนละ หกร้อยเก้าสิบ บาท และเซ็ตผ้าขนหนูนาโนอีก หนึ่ง เซตมูลค่า ห้าร้อย เก้าสิบ บาท แต่ให้คุ้มจ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จากราคาเต็ม หกพันหนึ่งร้อยสิบ บาท เฉลี่ยตกชิ้นละ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทเท่านั้น เพียงโทรมาที่เบอร์
ศูนย์สอง หกหกหก เก้าสี่สองเจ็ด
หรือ add ไลน์ at Rabbit shopping และอีกหนึ่งช่องทางสแกนตาม คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บริเวณหน้าจอติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมส่งทั่วประเทศ ส่งเร็ว ส่งไว สองถึงห้า วันนั่งที่บ้านรอรับของได้เลย มีบริการเก็บเงินปลายทางครับ
นี่โอ้ยขวดเขาดูดีไฮโซดูแพงเนาะ
หรูหราหรูหรา
ใช่แล้วก็คือเนื้อเซรั่มคือแบบคือดีจริงๆอ่ะเออและที่สำคัญนะเวลาหยดเราไปแล้วนะชอบชอบนะพี่หมอเขาซึมเร็ว
นี่นี่นี่ ชอบมาก
เออเขาซึมเร็วแล้วเขาซึมไวชอบจริงอะไรจริงเอาคุณผู้ชมมาแล้ว
คุณผู้ชมมาแล้วอ๋อสวัสดีทักทายคุณผู้ชมก่อน
คุณผู้ชมมาค่ะ สวัสดีก่อนสวัสดีค่ะ เอามาจริงด้วยเอาสวัสดีค่ะ
อ่าขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Rabbit Shopping เพื่อนสียี่สิบสี่ชั่วโม
เพื่อนซี ยี่สิบสี่ชั่วโม
ง
งพ่อจ๋าแม่จ๋าวันนี้วันนี้อยู่กับมิ้นแล้วก็อยู่กับน้องหมอนะเราจะมาพูดถึงปัญหาระดับชาติกันก่อนอย่างแรกเลยเนี่ยผู้หญิงอย่างเราใช่ไหมวัยตั้งแต่สี่สิบอัพเลยสี่สิบ
อ่า
ห้าสิบ หกสิบขึ้นไปเนี่ยไม่ชอบมากๆเลยก็คือหน้าแก่หน้าเหี่ยวหน้ายับหน้ายูหน้า
หน้ากร้านหน้าดำหน้าหย่อนหน้าย้วยหน้าคล้อยหน้ายาน
ไม่ได้เลยพี่หมอ อุ๊ยทำไมต้องหันมาทางนี้
ไม่อยากให้ใครเรียกป้า
ทำไมหันมาทางนี้
ไม่อยากให้ใครเรียกยายเอ
โอ้ยและที่สำคัญนะคะปัญหาฝ้าปัญหากระปัญหาจุดด่างดำหน้าหย่อนคล้อยบางคนเนี่ยนะคะนอกจากจะแบบหางตาเป็นจีบๆแล้วเนี่ยเส้นที่หน้าผากมาเป็นเส้นเลียร่องแก้มแบบลึกมากอ่ะกระเป๋อแก้มคือห้อยอ่ะบางคนคือเหนียงมางี้ด้วยอ่ะนี่คือความหย่อนคล้อยโดยธรรมชาติมันน่ากลัวแล้วเราก็ขาดความมั่นใจใช่ไหมทำยังไงล่ะพี่หมอ
อ โอ้ อืม แต่วันนี้ต้องบอกว่าทุกปัญหาจะหมดไป
โอ๊ ย อืม
กับไฮยาเซรั่มความเข้มข้นถึงแปดโมเลกุลด้วยกัน
โอ้ ว้าว
แต่ที่สำคัญเลยพี่มิ้นบอกได้คำเดียวว่าตามท้องตลาดเขาใส่เพียงแค่สามโมเลกุลเท่านั้นวันนี้จะช่วยผิวหน้าของเราดูตึงดูฟูดูกระชับและที่สำคัญไม่มีใครเรียกเราเรียกป้าเรียกแก่อีกต่อไปเพราะสารสกัดของเขาทุกตัวต้องบอกว่าเป็นออร์แกนิกรวมไปถึงสารสกัดจากว่านหางจระเข้
อืม อืม อ๋อ อืม ว้าว เลิศ เออ ว้าว
ที่นำเข้าจากต่างประเทศบินลัดฟ้าไปยังประเทศเกาหลีเลยสารสกัดตัวนี้ช่วยในเรื่องราวของการกระชับรูขุมขน
อืม เลิศ อืม ค่ะ
ทำให้ผิวพรรณของเราดูชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
และที่สำคัญเลยลดอาการอักเสบของผิว
อืม
ทำให้ผิวของเราเนี่ยอุ้มน้ำได้ดีมากยิ่งขึ้นและที่สำคัญกว่านั้นกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนให้กับผิวของเราดูเต่งตึงแล้วก็มีน้ำมีนวลมากยิ่งขึ้น
ค่ะ เออ เอ อ ฉันชอบมือเธอที่โยกไปโยกมาถืออันนี้ด้วยได้ไหม
ได
เออเลิศตร้งนี้จังเลย
นี่ไง
สารสกัดเด่นๆยังมีอีกนะหลายตัวไม่ว่าจะเป็นเอ่อตัวโอลิโกไฮยาลูรอนใช่ไหมตัวนี้ก็เลิศนะพี่หมอเนาะ
เออ อ่า เลิศมาก
เออนะคะ เพราะว่าอะไรตัวนี้เนี่ยนะคะ มันคือความกระชับความเต่งตึงความนุ่มฟูของผิว ซึ่งต้องบอกเลยว่าปกติเนี่ยเวลาเราทาไปแล้วอะเราจะรู้สึกแค่เอ้ยตึงๆแค่ผิว
อืม อ่า
พอผ่านไปสองสามชั่วโมงหน้ามันห้อยเหมือนเดิมเพราะอะไรเขาใส่น้อย
ถูกต้อง ถูกต้อง
ของเราใส่ลึกใส่เยอะใส่มากกว่าใครเพื่อนนะคะ ใส่มากกว่าเจ้าอื่นๆเนี่ยร้อยเท่าเออ
อีกหนึ่งตัวตัวนี้ตัวเด็ดเลยเธอต้องรู้ดี
ใช่ ใช่
สารสกัดจากดอกไม้สีฟ้านำเข้าจากประเทศฝรั่งเศส
ซีโฮลี่ตัวนี้เราเป็นเจ้าแรกเราเป็นเจ้าเดียวนะคะที่ใส่ลงไปเพราะว่าอะไรตัวนี้เนี่ยเขาช่วยในเรื่องของความอุ้มน้ำอิ่มน้ำฉ่ำน้ำทำให้หน้าของเราอะนุ่มฟูอยู่ตลอดเวลาที่มีการทาเซรั่มบนผิวหน้า
อ๋อ อืม ถูกต้อง
มันจึงทำให้หน้าเราไม่แก่ไม่เหี่ยวไม่ย่นไม่ยับและทำให้หน้าของเราตึงฟูที่สำคัญกลิ่นอ่อนๆที่ได้อะเป็นกลิ่นธรรมชาติจากไอ้ดอกซีโฮลี่ตัวนี้แหละเป็นดอกไม้สีฟ้าที่เราเป็นลิขสิทธิ์เจ้าเดียวเท่านั้นนะคะที่สำคัญพี่หมอขอยืมหน่อย
ถูกต้องเลย อืม
จะบอกเลยนะใครที่ได้ใช้นะคะตัวดีว่าไฮยาตัวนี้แล้วเนี่ยไม่เคยเปลี่ยนใจเพราะว่าอะไรคุณผู้ชมดูนะความเข้มข้นของเขาในหนึ่งหยดต้องบอกเลยเนี่ยเห็นไหมมันเข้มข้นมากมันไม่ได้เป็นน้ำติ่งๆนะมันเป็นหยดแบบเข้มเข้มหนืดหนืดแต่ซึมเร็วซึมไวมากเพราะฉะนั้นแค่ทาเขาจะซึมลึกไปตั้งแต่ผิวชั้นนอกผิวชั้นกลางผิวชั้นในและลงลึกไปถึงระดับ
โอ้
ดี เอ็น เอ ทำให้ผิวของเรานุ่มตึงฟูลดเลือนริ้วรอยได้ตั้งแต่ครั้งแรกด้วยโมเลกุลแปดโมเลกุลไม่ต้องไปฉีดโบท็อกไม่ต้องไปฟิลเลอร์ไม่ต้องร้อยไหมไม่ต้องใดๆแม่จ๋าฟังหนูก่อนไอ้พวกนั้นเราเคยทำเราเสียตังค์เราเจ็บตัวบางทีเห็นผลไม่เห็นผลแต่อันนี้เราแค่ทาแม่เชื่อไหมว่าวันนี้เราจ่ายแค่ราคาหลักร้อยแต่เราหน้าตึงได้ผลเหมือนทำโบเลย
อืม ถูกต้องเธอพูดมาสักขนาดนี้แล้วต้องบอกว่าพ่อจ๋าแม่จ๋าพี่ป้าน้าอาทั้งหลาย
เอ อ ค่ะ
มาฟังเรื่องราวของโปรโมชั่นสุดคุ้มวันนี้บอกเลยว่ายกมาทั้งเซ็ตยกมาทั้งโกดังเลยวันนี้ซื้อสองขวด
อุ้ย อยากได้ อุ้ย อืม จ้า
แถมฟรีอีกสามขวดสามขวดไม่พอ
ว้าว อืม
วันนี้แถมสบู่สมุนไพร
อ่ะ
นางพญาให้อีกสามก้อนสามก้อนนี่มูลค่าหกร้อยเก้าสิบบาทหกร้อยเก้าสิบบาทไม่พอวันนี้แถมเซ็ตสบู่นาโนอีกหนึ่งเซต
ว้าว ป๊าด โอ้ผ้าขนหนูผ้าขนหนู
ราคา ใช่ห้าร้อยเก้าสิบบาทจ่ายเพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นแต่ราคาเต็มทั้งเซตวันนี้คุณผู้ชมฟังให้ดีฟังให้ดีจำให้แม่นหกพันหนึ่งร้อยสิบบาทเฉลี่ยตกชิ้นละหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาทแต่วันนี้คุณจ่ายเพียงแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบา
อ่า อ่ะ ค่ะ อย่างไร อุ้ย อืม เก้าสิบเก้าบา
ทั้งเซตเลยรับประกันพี่มิน
อืมขา
รับประกันเห็นผลภายในเจ็ดวัน
เจ็ดวัน วู้ดี
เออ
คุ้ม
สวัสดีค่ะ ชื่อยานิสาสอสานานนท์นะคะ ชื่อเล่นชื่อตะค่ะ อายุ ห้าสิบห้า ปีค่ะ ปัญหาของตะนะคะ เวลาไปตลาดก็เจอมลพิษ ทำให้เกิดริ้วรอย เราก็ไม่มั่นใจ พอดีมีเพื่อนแนะนำค่ะ เซรั่มตัวนี้ค่ะ เซรั่มคุณป้าหน้าตึง ตาใช้มาแล้วนะคะ หนึ่งอาทิตย์ เห็นผลอย่างได้ชัดเลยค่ะ หน้าดูเด้งขึ้น ริ้วรอยดูจางลง มีความนุ่มฟู ไปไหนก็คือมั่นใจมากๆเลยค่ะ ทุกคน ตาขอแนะนำค่ะ รับรองใช้แล้วต้องติดใจค่ะ เพราะว่าหน้าเราจะสวยใสแล้วก็เด้ง เหมือนสาวๆเลยค่ะ
เอาละครับวันนี้เราอยู่กับแขกรับเชิญต้องบอกว่าเป็นดารามากความสามารถอยู่ในวงการบันเทิงมายาวนานมากๆหลายหลายคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาของเธอกันดีขอต้อนรับแม่นกจันทนาครับสวัสดีครับคุณแม
สวัสดีค่
่
สวัสดีค่
ะ
โอ้
สวัสดีค่
ยังตึงเปรี้
ะ
ะ
ยอยู่เลยคุณแม่
สวัสดีค่ะ ค่ะ อะไรตึงคะ
อืม
หน้าตึง
โอ้โหตึง
หน้าสวยมากแม่
หน้าตึงมาก
เออ
ตึง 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 ไม่ใช่ตึงตรงนี้อย่างเดียวนะที่อื่นก็
อืม
ไหนคะ
ตึง
อ่า
ตึงหมดเลย
ค่ะ เพราะว่าตั้งแต่เราเจอไอ้ตัวเนี้ยค่ะ
นี
อ่า
เจอไอ้ตัวคุณป้าหน้าตึงเนี่ย
่ นี่
โอ้โห มันตึงจริงๆคือ
เดี๋ยวก่อนแม่
อืม
ทุกคนเนี่ยมันมันมีความสุข
มีความสุขเวลาหน้าเราสวยเวลาคนชมเราสวยใช่ไหมแม่
ถูกต้องทุกอย่างมันก็ตัวตึงตัวตึงเนี่ยของแท้
เออ
เออของแท้ของแท้วัยรุ่นสุดฤทธิ์แม่แม่แต่ก่อนที่แม่จะมาเจอเซรั่มตัวนี้เนี่ยเห็นบอกว่าแม่ก็มีปัญหามาก่อนเหรอคะเกี่ยวกับผิวหน้าเห
เออ อ่า
มีปัญหาลูกหน้าเนี่ยมันจะเหมือนแอปเปิลที่หมดสารนะลูก
รอคะ ยังไงอะแม่
เหี่ยวไง
อ๋
อ๋
เหี่ยวไงแล้วพอ
อ
อ
เสร็จแล้วทุกคนพอเจอหน้าแม่นกบอกแม่นกทำไมไม่ดูแลหน้ามั่งเลยนั้นหน้าเหี่ยวแล้วมันทำให้ไม่มีออร่า
เออ
อืม
อ๋อ
ใครเห็นเขาก็จะหาว่าไม่มีจะกิน
นั่นไง
อืม
โง่เฮงไม่ดี
อ่
อ่
อะไร
า
า
อะไรยังไงให้หน้าตึงดูดีไว้ก่อนมันจะได้มีออร่า
อื
อ่า
ม
เขาก็บอกว่าเราก็บอกเออแล้วจะทำยังไงล่ะเรา
อ่า
จ้ะ
ใช้มาเยอะแยะมากมายเลยนะ
จ้ะ
อืม
ใช้ตั้งแต่ครีม
อืม
แป้ง
อ่ะ
เซรั่ม
อ่ะ
อ่า
ใช้หมดทุกอย่างใครบอกดีใช้หมดเลยค่ะ
โอ
จ้ะแม่อื้ ม
ก็ยังไม่ได้ผลและที่สำคัญหน้าแม่นกเนี่ยแพ้ง่าย
อ่าโอ้โหคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าด้วยวัยเจ็ดสิบสี่ของแม่นกเนี่ยมีปัญหาผิวหน้ามาเยอะเหมือนกันทีนี้เนี่ย
อ๋อ อืม
ค่ะ
แม่นกขาแม่นกค่ะแก้ปัญหาก่อนหน้านี้ยังไงคะและสุดท้ายทำไมถึงเลือกมาใช้เซรั่มของเราอะคะแม่
ค่ะ กว่าจะถึงตัวนี้ได้มันก็ผ่านมาหลายตัวนะกว่าจะ
อืม
จ้ะ
โดนได้เขาแนะนำแล้วเสร็จแล้วก็มีวันหนึ่งอยู่บ้าน
อืม อืม จ้ะ
เปิดทีวีดู
เออ
อืม
อ่ะเจอไอ้ช่องสีชมพูนั่นแหละ
อ่
ไอ้ที่มันช้อป
อ๋อ
า
ปิ้ง
อ่า
Rabbit Rabbit shopping
ช่องเรานี่แหละ
เออช่องเราช่องเรา
เออ นั่นแหละนั่นแหละแล้วเสร็จแล้วอู้แม่ก็สนใจ
เออ
โอ้นี่ไงที่เขาแนะนำมาเจอแล้วเจอแล้ว
นะ
อ๋อ
กดเลยกดเลยซื้อมา
กดโทรสั่งเองเลยใช่ไหมแม่อ่า
โทรสั่งเองเลยค่ะแล้วก็ได้ของมา
อืม จ้ะ
อืม
เริ่มใช้เลย
จ้ะ
ลูกเอ๋ยแม่ใช้ไป ประมาณอาทิตย์หนึ่งรู้สึกมันดีขึ้น
ค่ะ
พอดีขึ้นแต่คุณเชื่อไหมคุณผู้ชม
จ้ะ
อืม
ลูกหลานบริวาร เอฟ ซี ทั้งหลาย
อ่
นั่น
มันใช้แล้วดีตั้งแต่วันแรกเลย
า
โอ
อ๋อแล้วแม่ใช้ยังไงแม่ใช้ยังไงแม่แม่แม่ทายังไง
้ย เออแม่ใช้ยังไงวิธีการ
เช้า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 ลูกเช้า
ชโลมยังไงเออเออ
อืมอืมอืม
เช้าเช้าเช้า
เออ
เออ
ชโลมยังไง
หยด
แม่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 หยดลงหน้าอย่างนี้เลยเหรอคะ
อ๋อแม่ทาเลยเหรอ
อ่ะ ไม่ลง
โอ้แม่ลดเออแม่
โอ้โอ้
หนู
ลด
เลิศ
ไม่ลงที่หน้าไม่ลงที่ไหนอะลูก
โอ้นึกว่าจะแบบเอ้ยมือก่อนไม่เลยแม่แต้มหน้าเลย
เออ อ๋
เอาเอาเอาที่หน้าก่อน
โอ้ยแม่ทาแบบนี้ไป
อ
เอาที่หน้าก่อนนี่ลูกจ๋านี่มันเย็น
เลย อืม คอคือแม่ทาไปด้วยใช่ไหมเนี่ยมันตึงไปถึงคอถึง
เย็น เย็น
โอ
ไหนเนาะแม่นะ
โหหนูนี่มันเย็นจริงๆนะหนู
้ ใต้ตรงใต้ตาล่องกงล่องแก้มทาได้หมดเลย
ได้หมดเลยลูกนี่
โอ
นี่แล้วเวลาหนู้ทานนะเวลาหนูทานนะหนูจะ
อืม อย่าถูอย่าถู
อ๋อต้องทาขึ้นไปอ๋อ
อ๋อนี่เขามีวิธีเขามีวิธี
โอ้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  ไม่ธรรมดา
นี่ เ
นี่เสร็จ
อ๋อ
ออ
แล้ว หยด
ยังไงแม่
คอคอ
แก่ใช่ไหมตรงนี้มัน
อ๋อ
อ๋อตรงไหนที่มันเหี่ยวอ๋อ
ต้องเหี่ยวเหี่ยวตามหน้า นี่ หยด
โอ้แล้วมีหน้าเหรอคอแม่ตึงเนาะเออ
เออ
ให้มันขึ้นไปบนหน้า
อ๋อ คุณผู้ชมดูนะนี่เทคนิคของแม่นกเขานะ
เออ
ทำให้ผิวหน้าตึงคอตึงนะคะคอไม่มีปล้องไม่มีริ้วรอย
นี่ตึงยันหูเลยนะหนู
อ๋อทายันหูเลยจ้ะ
อ๋อทาหูด้วย
ตึงยันหูเลย
ลิฟไปเลยนะลิฟไปเลยเราไม่ต้องแบบว่าไปโบทงโบท็อกร้อยมงร้อยไหมเซรั่มตัวเดียวเอาอยู่
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะวันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนเลยนะว่าตัวนี้เป็นตัวที่แม่นกเลือก
อืม
ใช่
โอ้โหแล้วแม่นกบอกเราอ่ะบอกว่าเจ็ดสิบสี่แล้วแม่ไม่ใช้อย่างอื่นเลยแม่ใช้ตัวดีว่าตัวเดียวอ่ะ
เออ
พอมาเจอตัวนี้แม่แม่ไม่ไปไหนเลยค่ะ
อืม
แล้วก็ไม่แพงเลย
นั่น
อืม
แล้วก็ไม่ยากต่อการไขว่คว้าซื้อเอามาใช้
อืม จ้ะ
ดูในทีวีไอ้ช่องสีชมพูอ่ะ
อืม
อ๋อที่สำคัญตัวนี้นะคุณผู้ชมนะการันตีเลยนะใช้ได้ทุกสภาพผิวแม้แต่ผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายคนที่เป็นผดคนที่เป็นผื่นแพ้สเตียรอยด์มาไม่มีน้ำหอมนะคะไม่มีพาราเบนไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีสารเคมีค่ะใช้ได้ทุกวัยและใช้ได้แม้กระทั่งใต้ตาคุณผู้ชม
เออ อืม โอ้ อืม
เนี่ยลูก
ลงง่าย
ทานแล้วยก
มันซึมภายในหนึ่งนาทีเลยนะ
นี่คุณผู้ชมดูนะดูดู
ค่ะทานแล้วตี
โอ
ดูนี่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 เทค้นิคแม่นกเขานี่
เหมือนเป็นการนวดหน้าไปในตัวนะแม่เนาะโอ่้
ใช
lift up ไปเลย
อ่านะคะ
เนี่ยลูกแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยตรงร่องแก้มร่อง
โอ้
อืม
น้ำหมากรากลึกเนี่ยเมื่อก่อนนี่ดื่มน้ำเงยหน้าไม่ได้นะ
อ่ะ ทำไมแม่
เออ
น้ำมันไหลไปลำธารเลยลูก
อ๋อไหลออกข้าง
พูดจริงเหรอแม่
อ๋อจริง
เหรอ
อ๋อแล้วก็ใช้เนี่ยเนี่ย
เออเออเออ
เออ
บางทีอยู่ว่างๆในกองถ่ายมันทำอะไร
อ๋อแม่มีปัญหาตรงไหนแม่ย้ำตรงนั้นเลย
โอ
อ๋อ มันก็ตึงขึ้นเหรอแม่เหรอ
้
ตึงลูกตึงเนี่ยตึงไหมล่ะ
อ๋อ คุณผู้ชมค่ะมั่นใจได้เลยค่ะว่าดีว่าไฮยาเซรั่มคุณป้าหน้าตึงตัวนี้เนี่ยทาไปแล้วสามารถซึมเข้าสู่ผิวหน้าได้เลยทันทีไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยอ่ะเดี๋ยวไป test ให้ดูทดสอบให้ดูเปรียบเทียบให้เห็นคุณผู้ชมค่ะระหว่างเซรั่มทั่วไป กับเซรั่มของดีว่าไฮยาคุณผู้ชมดูนะเราทาไปที่มือเสร็จปุ๊บไอเม็ดโฟมเรารู้อยู่แล้วคุณผู้ชมคะถ้าแค่เอามือจุ่มเนี่ยไม่ต้องทาอะไรเม็ดโฟมมันจะติดมือเราทีนี้เราเปรียบเทียบสองข้างคุณผู้ชมดูดูดู
โอ
โอ้โหเห็นไหมเห็นไหมฝั่งที่เป็นดีว่าไฮยาเอามือจุ่มลงไปยังไงนะเม็ดโฟมก็แทบจะไม่ติดมือเรานั่นหมายความว่าดีว่าไฮยาของเราเป็นเซรั่มที่ทาแล้วซึมเข้าสู่ผิวหน้าทันทีไม่เหนียวเหนอะหนะยกกระชับทันทีลดเลือนฝ้ากระและจุดด่างดำได้อย่างดีเยี่ยมเลยดีดีคือมันไม่เหนียวเนี่ยคุณผู้ชม
อืม วันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษคุ้มเกินคุ้มผิวสวยหน้าใสตึงสมวัยฝากแม่แม่พ่อพ่อรุ่นใหญ่กันดีว่าไฮยาเซรั่มคุณป้าหน้าตึงปกติหนึ่งขวดราคาหกร้อยเก้าสิบบาทขนาด สามสิบมิลลิลิตร วันนี้ซื้อสองขวดแถมฟรีไปเลยสามขวดหากโทรมาในรายการสดตอนนี้รับเพิ่มกับดีว่าสบู่สมุนไพรนางพญาอีกสามก้อนมูลค่าก้อนละหกร้อยเก้าสิบบาทและเซ็ตผ้าขนหนูนาโนอีกหนึ่งเซตมูลค่าห้าร้อยเก้าสิบบาทแต่ให้คุ้มจ่ายเพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทจากราคาเต็ม หกพันหนึ่งร้อยสิบ บาทเฉลี่ยตกชิ้นละหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาทเท่านั้นเพียงโทรมาที่เบอร์
ศูนย์สอง หกหกหก เก้าสี่สองเจ็ด
หรือ add ไลน์ at Rabbit shopping และอีกหนึ่งช่องทางสแกนตาม คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บริเวณหน้าจอติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพร้อมส่งทั่วประเทศส่งเร็วส่งไว สองถึงห้า วันนั่งที่บ้านรอรับของได้เลยมีบริการเก็บเงินปลายทางครับ
ปัจจุบันอายุ สี่สิบ ปี เป็นพนักงานบริษัทเอกชน ปัญหาริ้วรอยที่ก๊อฟเจอในตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นรอยตีนกา ร่องแก้ม ฝ้ากระจุดด่างดำมาหมดเลยค่ะ ก่อนหน้านี้ที่ก๊อฟได้ใช้สกินแคร์มาหลากหลายยี่ห้อมาก ไม่เห็นผลและไม่ตอบโจทย์ใดๆเลย จนทำให้ก๊อฟได้มาเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้ ดีว่าไฮยาเซรั่ม ภายใน สอง สัปดาห์ที่ก๊อฟได้ใช้ รู้สึกได้เลยค่ะ ว่าผิวหน้าเนียนนุ่ม ชุ่มชื่น ฟู อิ่มน้ำ ริ้วรอยต่างๆ ดูตื้นขึ้น ตอนนี้ก๊อฟเจอแล้วค่ะ ตัวช่วยที่ดีที่สุด ทำให้ก๊อฟไม่เปลี่ยนใจแน่นอนค่ะ
วันนี้จะบอกเลยนะคะเซรั่มคุณป้าหน้าตึงสามารถทาทับเครื่องสำอางได้คุณผู้ชมค่ะเออเอา
โอ้
ใช่
จริงๆแล้วจะบอกว่าเนื้อเซรั่มของเขาเบาบางมากๆเลยนะอ่ะคุณผู้ชมดูนะนี่เห็นไหมอย่างที่บอกว่าในหนึ่งหยดมันเข้มข้นแบบนี้แล้ววิธีการทาคุณผู้ชมขาโปะไปที่หน้าเลยนี่แต่งหน้าแล้วเอาดูดูที่หน้าเลยจ้าฝั่งไหนฝั่งนี้เนาะนี่นี่คุณผู้ชมดูนะนี่โปะ
อืม อืม
เวลาหน้าเราแบบว่าเหมือนที่แม่นกพูดเนาะบางทีเราไปถ่ายละครเนี่ยเราแต่งหน้ามาทั้งวันหน้ามันล้ามากหน้ามันเหนื่อยมากคุณผู้ชมแล้วหน้ามันแห้งมากโปะแบบนี้แหละค่ะโปะห้าจุดแบบนี้ก็ได้นะหนึ่ง
ค่ะ ใช่
สอง สาม สี่ ห้านะแล้วค่อยๆแตะอย่างนี้ก่อนเพราะเราแต่งหน้าแล้วใช่ไหมค่อยๆแตะแบบนี้เบาๆนะคุณผู้ชมหน้าผากก็แตะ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 ให้มันทั่วก่อนนะแต่ถ้าเราไม่ได้แต่งหน้าคุณผู้ชมสามารถถูได้ทาได้ให้มันทั่วแต่ถ้าแต่งหน้าแล้วแตะแตะก่อนนะคุณผู้ชมแตะแตะแบบนี้นะแบบนี้นะแล้วค่อยๆเกลี่ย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 
อ่า โอ้หน้าแบบ
คุณผู้ชมดูนะ เห็นไหม
เลิศมาก
ซึมไหมคุณผู้ชมดูเห็นไหมซึมแล้วเห็นไหมซึมแล้วคุณผู้ชมดูนี่ซึมแล้วแล้วหน้ายิ่งเงายิ่งใสเห็นปะ
อ๋ อ คุณสาวเกาหลีนะ
ใช่ เนี่ยเห็นไหม
ใช่เลย
โอ
อ่ะดู
้
ใช่เลยใช่เลย
ดู ดูความเงาดูความยกกระชับนี่แหละนะคะเขาทำได้เพราะว่าเป็นเซรั่มคุณป้าหน้าตึงของแท้ค่ะ
มาเลยจ้าวันนี้เราอยู่กับดีว่าไฮเดชั่นเซรั่มเซรั่มสำหรับคุณป้าหน้าตึงพี่ป้านาอาที่กำลังที่อยากจะบำรุงผิวหน้าบอกได้คำเดียวว่าบำรุงเหนือกว่าเซรั่มทั่วไปถึงหนึ่งร้อยเท่า
โอ้โห บอกเลยนะคะว่าเขามีการประสานตัวไฮยาถึงแปดชนิดเลยจ้าทรงพลังให้คุณแม่ให้คุณป้าสวยแบบสมวัยสำหรับวัยห้าสิบบวกบวกได้เลย
อย่าให้ใครมาเรียกเราเรียกป้าเรียกลุงช่วยดึงหน้าตึงลดริ้วรอยหน้าฉ่ำวาวต้องยกให้ดีว่าไฮเดชั่นเซรั่มเซรั่มคุณป้าหน้าตึง
โอ้โห คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว แล้วเซตนี้บอกเลยรับประกันเห็นผลภายใน เจ็ด วันจ้า คุณผู้ชมคะมั่นใจได้เลยค่ะว่าดีว่าไฮยาเซรั่มคุณป้าหน้าตึงตัวนี้เนี่ยทาไปแล้วสามารถซึมเข้าสู่ผิวหน้าได้เลยทันทีไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยอ่ะเดี๋ยวไป test ให้ดูทดสอบให้ดูเปรียบเทียบให้เห็นคุณผู้ชมค่ะระหว่างเซรั่มทั่วไปกับเซรั่มของดีว่าไฮยาคุณผู้ชมดูนะเราทาไปที่มือเสร็จปุ๊บไอเม็ดโฟมเรารู้อยู่แล้วคุณผู้ชมค่ะถ้าแค่เอามือจุ่มเนี่ยไม่ต้องทาอะไรเม็ดโฟมมันจะติดมือเราทีนี้เราเปรียบเทียบสองข้างคุณผู้ชมดูดูดู
โอ
โอ้โหเห็นไหมเห็นไหมฝั่งที่เป็นดีว่าไฮยาเอามือจุ่มลงไปยังไงนะเม็ดโฟมก็แทบจะไม่ติดมือเรานั่นหมายความว่าดีว่าไฮยาของเราเป็นเซรั่มที่ทาแล้วซึมเข้าสู่ผิวหน้าทันทีไม่เหนียวเหนอะหนะยกกระชับทันทีลดเลือนฝ้ากระและจุดด่างดำได้อย่างดีเยี่ยมเลยดีดีคือมันไม่เหนียวเนี่ยคุณผู้ชม
้ อืม วันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษคุ้มเกินคุ้มผิวสวยหน้าใสตึงสมวัยฝากแม่แม่พ่อพ่อรุ่นใหญ่กันดีว่าไฮยาเซรั่มคุณป้าหน้าตึงปกติหนึ่งขวดราคาหกร้อยเก้าสิบบาทขนาด สามสิบมิลลิลิตร วันนี้ซื้อสองขวดแถมฟรีไปเลยสามขวดหากโทรมาในรายการสดตอนนี้รับเพิ่มกับดีว่าสบู่สมุนไพรนางพญาอีกสามก้อนมูลค่าก้อนละหกร้อยเก้าสิบบาทและเซ็ตผ้าขนหนูนาโนอีกหนึ่งเซตมูลค่าห้าร้อยเก้าสิบบาทแต่ให้คุ้มจ่ายเพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทจากราคาเต็ม หกพันหนึ่งร้อยสิบ บาทเฉลี่ยตกชิ้นละหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาทเท่านั้นเพียงโทรมาที่เบอร์
ศูนย์สอง หกหกหก เก้าสี่สองเจ็ด
หรือ add ไลน์ at Rabbit shopping และอีกหนึ่งช่องทางสแกนตาม คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บริเวณหน้าจอติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพร้อมส่งทั่วประเทศส่งเร็วส่งไว สองถึงห้า วันนั่งที่บ้านรอรับของได้เลย มีบริการเก็บเงินปลายทางครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วแม่ฝาก
ของดีมาก
ค่ะ
เชิญชวนหน่อยสำหรับคนที่กำลังชมแม่อยู่ถ้า
อ่
ค่ะ
เขาอยากหน้าตึงหน้าเด้งหน้าเด็กแบบแม่เลยเอาแบบสูตรแม่เลย
า เอาแบบแม่เลย
ต้องยังไงแม่
อืม
แม่นกไม่สตอ
อืม
อายุเจ็ดสิบสี่แล้วไม่รู้จะสตอไปทำไม
อืม อ่า
นะคะใช้ไม่ดีวันไหนเจอมันแม่นกเอาไปขว้างหน้าแม่
โอ้โห
เออ
นกเลย อ่าการันตีได้เลยของเขาดีจริงๆหน้านุ่ม
นี่ อืมเห็นไหม
นุ่มมากเลย
ใช
อ่
่
เพราะฉะนั้นแล้ว
า
อายุไม่ถึงเจ็ดสิบสี่
อ่ะ
ก็สามารถใช้ได้ดูแลผิวหน้าไว้
อืม
อย่าปล่อยให้มันเกิดปัญหาแล้วก็มาหาอะไรใช้มันต้องใช้เวลา
อืม ใช
อ่า
ผัว่เห็นหน้าแล้วอยากเอาโต้ฟันหน้าเลยแต่ถ้าแก่แล้วหน้าดีๆนะขอโทษเลยเดี๋ยว
เออ
อ่ะ
ก็ชวนชวน
ชวนไปไหนแม่
เออสะกิดสะกิด
สะกิด
อย่ารอช้าคุณผู้ชมเพราะว่าวันนี้เราโปรโมชั่นดีด้วย
ใช่ โปรดีมากนะคะซื้อสองขวดแถมฟรีอีกสามแม่
ไหนมีโปรมีโปร
อื
ห้า
ม
เป็นห้าขวดยังไม่พอวันนี้
ห้าขวดแม่
ห้า
เราขออนุญาตแถมเพิ่มนะคะสำหรับคนกดเร็วกดไวเฉพาะรายการสดตอนนี้นะเราแถมสบู่สมุนไพรนางพญาอันนี้จะบอกว่าเป็นสบู่ก้อนละหกร้อยเก้าสิบบาทแม่นกจ๋าให้ฟรีสามก้อนอะ
นี่จ้า
มีสบู่ด้วย
ให้ สบู่แถมฟรีสามก้อนตัวนี้เอาไปลดฝ้าหน้าใสให้หน้านุ่มตึงฟูนะให้ฟรีนะสามก้อนก้อนละหกร้อยเก้าสิบยังไม่พอด้านหน้าแม่จ๋าแม่ดูเราให้เซ็ตผ้าขนหนูไปอีกหนึ่งเซตซึ่งในหนึ่งเซตเนี่ยมีผืนเล็กผืนใหญ่อีกนะ
อืม อ่า
เซตนี้ห้าร้อยเก้าสิบบาทให้ฟรีอีกหนึ่งเซตแม่ ทั้งหมดนี้ หกพันหนึ่งร้อยสิบบาทไม่ต้องจ่ายจ่ายเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
โปรโมชั่นจัดหนักจัดเต็มแบบ combo set กันเลยแม่คุ้มไหม
แม่เชื่อไหม
ยอด
แม่
เออ
เกินคุ้ม
อ่
เกินคุ้มนะ
เกินคุ้
า
เออ
มแต่ตอนที่คุณแม่ซื้อมันไม่ได้อย่างนี้
อ่า
ไม่ได้แน่นอนเพราะว่าทั้งหมดนี้นะคะจ่ายเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทตกชิ้นละหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาทเท่านั้นและการันตีเห็นผลภายในเจ็ดวันหน้าดีแน่นอนเลย
อยากเด้งอยากเด็ก
เออ
รีบโทรสั่ง
คุณป้าหน้าเติมขอบคุณนะคะแม่นกค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ับ
อย่าลืมนะคะคุณป้าหน้าตึงเซรั่มค่ะ
นี่
วันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษคุ้มเกินคุ้มผิวสวยหน้าใสตึงสมวัยฝากแม่แม่พ่อพ่อรุ่นใหญ่กันดีว่าไฮยาเซรั่มคุณป้าหน้าตึงปกติหนึ่งขวดราคาหกร้อยเก้าสิบบาทขนาด สามสิบมิลลิลิตร วันนี้ซื้อสองขวดแถมฟรีไปเลยสามขวดหากโทรมาในรายการสดตอนนี้รับเพิ่มกับดีว่าสบู่สมุนไพรนางพญาอีกสามก้อนมูลค่าก้อนละหกร้อยเก้าสิบบาทและเซ็ตผ้าขนหนูนาโนอีกหนึ่งเซตมูลค่าห้าร้อยเก้าสิบบาทแต่ให้คุ้มจ่ายเพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทจากราคาเต็ม หกพันหนึ่งร้อยสิบ บาทเฉลี่ยตกชิ้นละหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาทเท่านั้นเพียงโทรมาที่เบอร์
ศูนย์สอง หกหกหก เก้าสี่สองเจ็ด
หรือ add ไลน์ at Rabbit shopping และอีกหนึ่งช่องทางสแกนตาม คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บริเวณหน้าจอติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมส่งทั่วประเทศ ส่งเร็ว ส่งไว สองถึงห้า วันนั่งที่บ้านรอรับของได้เลย มีบริการเก็บเงินปลายทางครับ